โอ้สิไปปะทะกันตู้ก้อน
ไปปะทะกันแบบใดน่ะสาวนาง
ไปประทากันทุกก้อน
คนดังคือกันบ่
แม่น
เอาคนดังไปปะทะกัน
โอ้คนดัง
แม่นแม่น
โดยสบายดีสาวนาง
อ่ะสบายดี
เป็นได้คือว่าไปปะทะกับตู้ก้อนน่ะนะคนดังไปปะทะกันมันสิบ่ดังตื้มบ่บัดนี้
เอา
แม่น
แม่นให้เขาเบิ่งหลายๆเนาะให้คนเบิ่งหลายๆไปปะทะกันแบบ
อื ม เอาคนดังไปปะทะกัน
ก็เราว่าสิเอาค่อยแต่เราว่ามาปึ๊บแล้วเราว่าสิเอาโลดแต่ค่อยว่าค่อยว่าคบกันก่อนเบิ่งกันก่อน
ว่าแนวใด
โอ้เพิ่นอยากเอาเลย
แม่นคนเราหันใจร้อนข้อยหันใจเย็น
แม่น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 
คันว่าพอเฒ่าก้อนเอานี่สาวนางก็สิเอาได้บ่
เอาบ่ได้เพราะเราเรามีมีหลายเมียแล้วว่ามีหลายเมียแล้วว่าเอา
มีหลายเมียก็แล้วเลิกกันแหละ
เลิกเราว่าเอาสามสี่ปะแล้วว่าว่าสิแล้วว่าใส่คอยหั่น
เอาสามสี่มื้อปะ
แม่น
คนเลย
ไผอยากเอาบัดนี้เนาะ
อ๋อไผสิอยากเอาไผสิอยู่นำได้
เอาไปมาบัดซ้ำเสื้อผ้า
อืม
สองสามมื้อเปลี่ยนใหม่เอาแล้วไผอยากอยู่นำ
แม่นเรา
ใส่เก่าและทิพย์เลยบ่
แม่น
ใส่เก่าและทิพย์โลด
ก็ผู้หญิงแหละเสียหายเนาะ
แนวมันแล้วบ่มักแหละถิ่มโลด
โอ้เพิ่นเป็นแนวนั้นเนาะ
มันก็บ่คักแหล้วนั่นน่ะเนาะ
อืม
แม่น
เราว่าเอามาหลายแล้วเราบอกใส่คอยเมื่อวานนี้
โดยเราคือหล่อเลือกได้แท้พ่อใหญ่ก็
บ่จักนำดาว
เนาะ
แม่น
ตู้ก้อนเราหล่อเลือกได้บ่เราคือสิ
แม่นความเราหลายใจข้อยบ่ได้หลายใจข้อยรักฮักใจเดียว
หลักเดียวใจเดียวบ่เจ้าน่ะ
แม่น
เดียว
แต่ก็ตะกี้ข้อยเคยเคยมีผัวแต่ตอนนี้ก็ข้อยปะแล้วมีแต่เป็นสาว
โดยโดยจะมีลูกจักคนแหละสาวนางขออนุญาต
มีคนเดียวผู้หญิงอยู่เรือนพุ่น
อายุจักปีเลยลูกเจ้าน่ะ
สี่ปี
อืม
ค่าเลิกกับผัวนี่ยังบ่ทันได้เอาอีกจักเทื่อบ่
บ่บ่เคยเลย
บ่เคยเอาเลย
ยังบ่เคยมีผู้ผู้บ่าวก็ยังบ่เคยมียังโสดอยู่
บ่มีฮอดผู้บ่าวล้มเดียวนี่นะ
บ่มีเลย
เอาแล้ว
บ่มีไผมาล้มเลยบ่ตั้งแต่ว่าเลิกกับผัวนี่
บ่บ่มีขนาดไปก็ยังบ่มีถามพ่อแม่ข้อย
โอ้อันนี้พ่อเนาะ
แม่นพ่อ
พ่อเฒ่าพ่อเจ้าเนาะ
แม่ไปตลาด
อืม
เพิ่นไปขายพี่ซังแม่
ไปขายกระปูขายกบ
กบแม่นผู้ใดไปหาขุดกบ
ก็ค่อยนี่แหละไปขุด
ไปขุดกระปูได้กบพร้อม
ใส่ใส่กบน่ะ
แม่ถือไปตลาดแล้ว
โอ้เสียดายเด้เนาะอยากได้อยากกินป่นกบไหม
มาบ่ทันครับ
แม่
มื้อหน้ามาได้คือสิเอาเมียนให้
บุญปากบ่มีอีหลี
บัดนี้เอาเบอร์โทรเราไว้
สิได้อุดหนุนได้สิเอากบมาป่นเด้
โดยโดย
อืมจักโตกบน่ะ
สี่โต
ป๊าดตัวได้สี่โต
หันนับตอนโตน้อยหันหาโตหันได้รถเรามาหันได้รถห้างๆหันรถไอ้น้อม
อืม
อืมรถบ่นอมอันนะฮะนะ
ห้างๆเลยเนาะ
อืม
แม่นั่นแหละรถห้างๆ
โอ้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 
เป็นญาติเป็นพี่น้องกับเพิ่นบ่
แม่นเป็นพี่น้องกัน
โอ
ผู้สาวบ้านบ้าน้พี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะ
เราก็เห็นว่าโอ้ผู้ใด
ผู้สาวบ้านๆก็จน
ข่อยบ่ได้เห็น
จนอีกต่างหาก
แม่นจน
อืม
จนหยังจน
ทุกข์ยากนี่แหละ
จนเงินจนคำบ่
แม่นทุกข์ยาก
แต่บ่ได้จนน้ำใจติ
น้ำใจบ่ได้จนจนก็จนเรื่องผู้บ่าวเขาแล้วบ่มีผู้บ่าวเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวก็ค่อยมีค่อยมาเองดอกผู้บ่าวน่ะ
ข่อยมีข่อยไปเนาะ
จะมักคนหล่อบ่สาวนางจะมัก
คือว่า บ่ได้เลือก
บ่เลือกเนาะ
แบบใดก็เอาแบบ
หรือว่ามาคนมีเงิน
แถบมันจริงใจ มันจริงใจเนาะ
แบบเพิ่นเว้านะบ่บ่ติข้าวเปลือกบ่เลือกข้าวสารนี่บ่
จริงใจ
แม่นแม่น
อืม
เพียงแต่เขาห้ามเฮาได้เฮาก็ห้ามไป
โอ้บ่ฮ้างบ่หมายก็ได้เนาะ
แม่น
เอาได้เบิด
บ่ได้เลือก
คันผู้มีเมียแหละบ่เอาลอยเมียมาตัวแหละ
แม่น
บ่ได้
บ่เอาบ่ได้แบบนั้นยันเมียเขาเนาะ
แม่นบ่ย้านอยู่บ่
ย่านแหละเนาะ ก็ย่านคือกันเขาเล่นก็เล่นได้อยู่ชั่วคราว
ไอ้เอ้
เอาเลย
โอ้ยโอ้ยบ่าวจอยบาดนี้
เล่นได้นำเขาก็เล่นได้อยู่สู้คันเมื่อนำเขาเมื่อบ่ได้ยัน
บ่ช่างว่า
พังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเล่นได้อยู่ล่ะว่าชั่วคราว
เมียเขา
เนาะ
คันสิเมื่อนำเขาก็ยันเมียเขา
แม่น คันเขามาหาแล้วได้บ่
แม่น
คุยกันซื่อๆเนาะ
แม่น
คุยกันมาหามานั่งลิ้นนั่งโอ้นั่งลมคุยกันละล่าเด้ไอ้ล่าเว้ยบ่แม่นว่าแนวอื่นเด้จะเข้าไปนอกเด้
มันคือมาเว้า มัน โดน มันคือมาเว้าถึกใจ ไอ้หนุ่มๆแท้นี่เนาะ เอฟ ซี ว่าเราว่าเพิ่นแต่เด้
ผู้ใดสิมาลอยมาหาก็ลอยมาหาเด้อทางนี้มันว่างเต็มที่
นั่นเด้
เอาเลย ตัวกับไผ
ได้อีกเพิ่นว่า
อืม
ส่วนหลายนี่สาวนางสิว่างใน ช่วงเวลาใดส่วนหลาย
เอาช่วงไหนก็ว่างเบิดมาว่างเบิดช่วงไหนก็แบบ เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเฮาก็แบบ
อยู่ไร่อยู่นาอยู่แบบธรรมชาติเนาะ
แม่น ธรรมชาติบ้านเฮา
โดย
ยันว่าเจ้าไปหารับจ้างอัน ปลูกมันปลูกหยังจังซี่นะ
บ่บ่ได้ปลูกมันบ่บ่ได้ปลูกมัน
ถ้าว่าอัน เอฟ ซี เพิ่นอยากมาหาจังเทื่อมาแบบว่าบ่พ้อบ่เห็น
แม่
เฮาไปเวียงเฮาก็กลับมา
ไปจักเดือน
ไปไทยก็กลับมาสอง
จะไปโดนบ่ไปเวียงน่ะ
เออ
สามสี่มื้อกลับมา
อา
หนึ่งเดือนต้นก็อาทิตย์หนึ่งก็มา
โดยโดย
ไปทำงานบ่หรือไปหยัง
ไปรีวิวสินค้า
เพิ่นเป็นคนดังใน TikTok
เป็นคนดังใน TikTok เด้
ติ๊ก อ่าถ้าว่าผู้ใดบ่รู้จักสาวนางนี่เดี๋ยวจะเอา TikTok จะมาโชว์ก็ได้เด้อสาวนางว่า
โดย
ให้ เอฟ ซี เพิ่นเข้าไปเบิ่งเออคนนี้บ่สาวนางนะเพราะว่าเราไปรีวิวสินค้าให้
โดย
แม่นเพิ่นไปรีวิวสินค้า
อ่าหลายๆคนเนาะ
โดย
ที่ว่าเขาขายสินค้าเขาขายเครื่องออนไลน์หั้นน่ะ
พอเฮาไปอยู่เวียงน่ะเขารู้จักแบบเบิดบ่มีใครบ่รู้จัก
เด้อ
แม่นได้ข้อยก็เห็นเจ้าแต่ใน TikTok นะแบบว่าข้อยไปติดตามแล้วก็
แม่น
อืม
สาวนางสาวนางเจ้าเคยไปฮอดอิหยังเกาะ
เวียง
ฮอดเวียงจะไปบ่แบบว่าอิหยังเกาะพ่อค้าหล่ออิหยังหนุ่มหล่ออิหยังเจ้าก็ไปแม่นบ่
สวรรค์ บ่เคยไปบ่ค่ะพอเราไปแต่เจตา
โอ้เจตาเนาะ
เจตาขายถูก เออ
ตาตาขายถูกเนาะจะไปเนาะอ๋อ
แม่น
บ่ก็เห็นอยู่
แล้วก็ฮ้านเอติก แบรนด์เอติกแล้วก็
แบรนด์พ่อค้าหล่อเจ้ายังบ่ได้ไปเนาะ
มีค่า ยังบ่เคยไปได้ยินแต่เขาว่าว่ายังบ่เคยไปนั่น
ไปแต่ตาขายถูก
แบรนด์พ่อค้าเราว่าว่าแจกเงินแจก รถวีโว่หั่นบ่
<coughs> แม่นๆ
แม่น
ข้อยซื้อมาขูดคือว่ามีแต่โชคดีครั้งต่อไปแท้ เบิดสามสี่ห้าก้อนแหละ
<laughs> บุญเจ้าบ่ฮอดบุญเจ้าบ่ฮอด
ก็ดีตั่ว เขาก็ยังบอกอยู่หั้นเด้
ได้แต่สบู่ข้อยน่ะ
อ่า
เขายังบอกอยู่เด้โชคดีครั้งต่อไปยังว่าหั้นน่ะ
แม่นเนาะ
แม่นตอนนี้เขายังบ่ทันโชคดีเลย
สามก้อนก็ยังครั้งต่อไปคือเก่าได
อันนี้ว่าโชคดีจ้ะ
บ่ฮอดครั้งข่อยจักเทื่อ ข่อยก็เลยพอซะก่อนว่ะ
เจ้าเฮาบ่บ่ซื้อมาให้ข้อยแกะเบิ่งแต่ว่าโชคดี
สาวนาง เจ้าอยู่เมืองใดนี่นะเมืองใด
โดย อยู่เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
โอ้ปัจจุบันอายุจักปีแล้วขออนุญาตถาม
ยี่สิบสามปี
อ๋อยี่สิบสามปี
สาวสามปี
พี่น้อง
โดย
ถ้าเกิดมีคนมามักมาหักนี่พร้อมที่สละโสดอยู่บ่สาวนาง
เอาคันมีคนมาหัก
เอาเนาะ
เอา
เอา
เอาแล้ว
คันเขาหักเขาหักหักเขาได้เนาะ
เอาแม่นคันเขาหักเขาแพงเฮาแบบบ่หลายใจหั่นน่ะเอาหักใจเดียวหั่นคันว่าหลายใจแหละหับบ่ได้
เอาบ่ยากเนาะ ไปอยู่นำเขาก็ได้ ไปอยู่นำเขาก็ได้บ่
แม่นหับได้
โดยไปก็ได้เนาะ
อืม
โดย
มาเห็นแล้วสิเอารถบ่บ่ได้คุยบ่ได้ลมกันก่อนบ่สาวนาง
บ่ไปฉันมาเอาบ่เอาต้องเอาเฟซกันก่อนลองกันเบิ่ง
โอ้ลองกันเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
คุยกันก่อนเนาะ
ศึกษาเนาะ
ศึกษาดูใจก่อน
โดย
นิสัยใจคอกัน
อ๋อ
โดย
คันมาเห็นปุ๊บสิเอาปั๊บโลดนี่
บ่ได้
บ่ได้สัตว์จักไผเป็นไผเนาะ
เฮือนเจ้าบ่หลังนั่นก็ดี
ยังบ่ทันรู้จิตใจกันเนาะ
เพื่อนอ้าย
โอ้นึกว่าเฮือนเจ้า
มาเพื่อนอาย
แต่ว่าเฮือนเจ้านี่คือสิมีเฮือนหลายหลังแท้ซั่นดอก
เพื่อนอ้ายในเพื่อนคอยแบบแท้ๆในเพื่อนพ่อแม่นี่ค่ะเพื่อนคอยพูนเขาบ่
แม่น
ใช่
ค่อยเห็นนะนี่คือเถียงนา
มานั่นเอง
อันน่ะบ่
อืมแม่น
เฮือนสาวนางน่ะคือเถียงนาเพิ่นเว้า
ของเจ้าบ่อันน่ะ
แม่น
เอออันนี้คือเฮือนพ่อแม่เนาะ
แม่น
เฮือนกบเฮือนมูลเฮือนมัง
เฮ็ดตั้งแต่ได้ผัวเพิ่นบ่นั่นหะ
แม่นแต่บ่ได้อยู่ได้เฮ็ดก็บ่ได้อยู่
เฮ็ดบ่ได้อยู่
เออเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อยู่นำพ่อแม่
ขออนุญาตถ่ายเบิ่งหน่อยเด้อ
เออโดยถ่ายรถ
นา นาสาวนางนี่สุกสิงามแท้บ่
ก็ธรรมชาตินั่นแหละ
คือว่างัวก็หลายขี้งัวก็ปั๊มอยู่
ขี่งัวเขา
งัวก็ประมาณสาวโตนี่แหละสาวโตบ่มีบ่อนเลี้ยง
อืม
ป๊าประมาณยี่สิบโตบ่ได้บ่แม่นน้อย <laughs> บ่มีบางเลี้ยงเด้
งัว งัวพ่อแม่บ่หรืองัวเจ้า
งัวพ่อแม่แล้วก็งัวอ้ายประมาณนี้
เอาเลย อ๋องัวญาติ
งัวเจ้าเด้งัวเจ้าบ่ได้มีบ่
งัวข่อยมีสามโต
สามโต
สี่ทั้งลูกมันแบบน้อยๆ
อืมว่าเจ้าก็มีคือกันเนาะ
มีพ่อแม่ซื้อให้แล้วก็เลี้ยง
<coughs>
ยามเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ไปเลี้ยงอยู่ไสสาวนางงัวนี่
ใช้นี่
เอาผูกแค่นี้แหละบ่มีเดินเนาะ
น้ำบ่ท่วมบ่แท้
ท่วมก็ท่วมก็บ่หลายมันก็มีแบบนอนแต่ธรรมชาติเราก็ขุดตามมัน
ไปหาเกี่ยวไปหา
เป็น
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าให้มันกินแล้วผูกเมียน
ตัดมาให้มันกินเนาะ
อืมอ่าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวโยง
แม่น
ถ้าว่า เอฟ ซี เพิ่นสนใจนี่อยากได้เฟซได้เบอร์นี่เจ้าก็สะดวกแจกอยู่บ่
โดยสิแจกให้
เจ้าเล่นอีหยังแหน่
ลิ้นแต่เฟซ
โอ้ LINE บ่ได้เล่นเนาะ
โดย
อ๋อมีเฟซแล้วก็ TikTok อะไรเนาะเข้าไปติดตามเนาะ
โดย
TikTok เราก็คุยกันได้คือกัน
TikTok ก็ลิเจอันนั้น TikTok ก็สาวนางตัวน้อยหั่นเด้ TikTok ก็เฟซก็สาวนางตัวน้อยหั่น
ภาษาหยัง
อืม
ภาษาไทย
อ๋อ้
โอ
เฟซเดียวเนาะ
โดย
ก็เข้าไปค้นหาเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะคันว่าอยากแบบว่าใจร้อนหั้นนะอืม
อืมผู้ใดอยากได้ก็คนมาหาเด้อซื้อเฟซสาวนางตัวน้อย
แบบว่าใจร้อน อยากได้คนก็มาหาฮอดเรือนเนาะ
แม่นมาหาโลดวางตลอดเวลาสำหรับอ้ายเนาะ
อ่านว่างตลอดเวลาสำหรับอ้ายอ้ายคนใดบาดนี่อ้าย
ป๊า โธ่
คุณอ้าย
คนนี้บ่
ผู้ใดก็สนใจเบิดก็ผู้ใดเป็นเนาะเป็นผู้บ่าว
เอ้า อ้าวโตบาดนี่
แล้วแต่แต่เขามักเนาะมักสาวนางแล้วหาบได้
โดย
ขอเพียงแต่จริงจังจริงใจเนาะ
แม่น
จะลอยเมียมาตัวเด้อ
อย่าลอยเมียมาตัวเด้อมาแบบโสดๆเลยหับได้
แม่นบ่
โดย
คันคุยกันเข้าใจกัน
คือว่าหับได้อ่ะ
ตกลงกันได้นี่ พร้อมสละโสด
แม่นคือว่าหับได้จัง
ก็ได้ว่าแบบว่าลอยมาหาจักข้าวได้บ่อิหยังประมาณนี้บ่ได้บ่
ก็ได้ได้อยู่สุขาวได้อยู่
<laughs>
แต่ลิ้นน้ำได้อยู่
ฮะอ่ะหยอกหยอกหยอก
ลอยมาหาเนาะก็ดีคือกันจะสั่น
ยันว่าเป็นคือเพลงอะนะ
เป็นคือเพลงก็ได้
อืมยันว่าเป็นคือเพลง
อืม
อันนี้คือเว้านัวม่วนตลกเฮฮาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่นแล้ว
แม่น แต่ว่ามันต้องมีมูลความจริงเด้เพิ่นจึงแต่งเพลงออกมาใส่เนาะทุกมื้อนี่
แม่น แม่นๆ
แม่นแม่น
พอเพิ่นจะแต่ง เข้ามาขึ้นมานี่บางเทื่อก็ถือกับชีวิตเจ้าของกับชีวิตหลายๆคน
มันแนวนี้ซาวบ่าวคำไพ
เราตลาด
เพลงทุกเพลงนี่เข้ากับชีวิตจริงเบิด
โดย
แม่น
ทุกมื้อนี้เขาแต่งมาจากชีวิตจริง
แม่นเขาแต่งเนาะ
จากเรื่องจริงทั้งนั้น
แม่น จากวัยรุ่นแหละเนาะ
แม่น
อ่าเสียงจริงเลย
เนื้อหามันก็มาจากชีวิตจริง คนใดลูกเจ้านี่บ่
นี่คนนี้แหละลูกข่อย
โอ้
โอ้ผู้น้อยนี่เนาะ
ลูก
งามคือแม่เลย
ลูกคืองามแท้บาทนี่
งามคือแม่
ชื่อหยังลูกน่ะ
สวยล่ะ
อีนางมานั่งอีนางนั่งใกล้ๆแม่ดู อยากกินหยังบ่อยากกินหยังบ่ฮะ
อยากกินขนมหันอยากกินขนมเล่น
อยากกินขนมบ่ลุงสิซื้อให้กินอยากกินขนมบ่
โดย
กินบ่
อ๋อโดยหันโดยป่ะ
บ่อยากเอ้ย
บ่อยากกินขนม
ลองแบบไม่เคยเห็นน่ะนะ
อืม
สาวนางนี่ไปขุดกระปูนี่ทุกมื้อบ่
เวลากับไปติดแม่กับจันคันเวลาแม่ไม่ได้ไปตลาด
บ่อยากก็ดี คือกันและลูกก็จะบ่ได้เปลืองเงินเด้
ไปติดจักรจันทร์ ไปติดทางไหนจักรจันทร์น่ะ ได้อยู่บ่ติดจักรจันทร์กะ
อ้าวก็ได้อยู่
มีหลายอยู่เนาะทางนี้เนาะ
อืมก็พอมีอยู่น่ะ เอ๊ะปอจะบ่ใหญ่ว่าบ่ นี่บ่ใหญ่ ไปหาพ่อใหญ่บ่ลูกวะซื้อให้พ่อใหญ่
บ่กล้าไป
บ่กล้าไว้ละยาน
เพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ
เอาหยังในกล่องนี่
แค่ได้เงินบ่มี
เอาละบ้านเนี่ย
เงินอยู่เฮือน บ๊ายบายไปกันเด้อไปซื้อขนมกันแป๊บหนึ่ง
เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย สาวนางไปพาลูกไปเบิ่งขนมให้ ลูกสาวละ พี่น้องเอ้ย พูดแหละ
ก็ไปก่อนค่ะว่า
สาวนางเพิ่นมาเบิ่งขนมให้ลูกสาว
อ่าโลดนะโลดเดี๋ยวข่อยสิจ่ายให้ดอก
ให้อ้ายจ่ายให้บ่
เออเดี๋ยวข่อยสิจ่ายให้
นะคะเอาสองอัน
สองอันบ่
สองอันครับ
เจ้าเนี่ย
อ้าวไอ้ซื้อให้อยู่บ่
เออข่อยสิซื้อให้ดอกเนี่ย
นี่เอานี่
กินหมักส้มนะ
แม่นคือมันแบบจังหวานให้ผู้บ่าวเด้เนาะ
บ่าวว่าเรามีเมียแล้วจ้า
ส้มนะสิหวานนะ ส้มนะบ่สิหวานนะ
นั่น แม่ ถ้าบ่บ่เป็นได้แต่ลังตึกป่าบ่เป็นคันง้อมมันได้อยู่
งมได้อยู่ตึกแห่บ่เป็นเนาะ
โดย
ปลาคอ
พอเจ้าแล้วลงเติม
เลิกบ่น้ำยังเลิกบ่หะ
มันไม่ได้เลิกเพียงนี่เพียง
อ๋อเพียงกลางขา
ทั้งน้ำทั้งอันตมบ่หานเพียงกลางคานะ
โดย
ลมเนาะ ปลาคอใหญ่ เพิ่นว่าไอ้ลาวแม่นองนี่ปลาคอใหญ่ยังมีอยู่ปลาดุกปลาเข่ง
ฮะ ไอ้ไอ้นี่น้องนี่
นี่
จะลงไปตึกกับข่อยบ่
ลง
ลงบ่
โดย
สนางงุ้มได้อยู่ตึกแห่บ่เป็น
งมได้
มื้อนี้สิลงไปตึกแหกับสาวนางเด้อมื้อนี้เด้อ
อ้าวบ่าวลาวบ่
เจ้าบ่โอเคข่อยจะเป็นมือกล้องให้ฉัน
คันอ้ายลงน้องก็สิลงได้
คันว่าสิให้สาวนางลงคนเดียวนี่
เก้าเก้าพัน
สิลงบ่ได้
เบิดนี่เก้าเก้าพัน โอ้ย
งุมเอารถบ่ได้บ่
เอามาสักก่อน
งุมเอารถบ่ได้บ่บ่มีแหนี่
มันยันมันบ่มีค่ะ
เราหยอกซื้อ
มันบ่หลายบ่
แม่นยันบ่มี
ยันบ่มี
ของงานเช้านางกับลูกอะไรเจ้าไหลหรอ
ชาวเก้าพัน
มีหยังงานละพันนะมาที่
อันละพัน บ่มีอันละพันบ่มีหยัง
มีบ่ โอเคโอเค
แต่บางนาวนะ
มังนาวหน่วยละพันบ่
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวสิกินหวานพี่น้องไว้บาดนี้เนาะ
โดยโดย
ขายบางนาวต้องมีหมังหุงน้ำนี่
บ่มีบ่หงบ่มีมีแต่กกมันกินกกมัน
ฮะ
ก็คือ อันนี้คือผู้สาวโสดเด้อพี่น้องเด้อผู้สาวลูกติดกันแม่เนาะ
อืมสาวโสด
อายุสามปี
ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อโสดเด้อ
โดยลูกสาวเราก็สี่ปีเนาะ
โดย
เออบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่บ่ได้เข้าโรงเรียน
เออ โทษเด้อแต่ละมื้อแต่ละวันนี่เจ้าหาเงินได้อาชีพหลักๆนะ
ไปหาขุดกระปูแล้วก็ไป ไปแหย่แมงสร้างแล้วก็ขาย
แมงช่างแบบใดแมงช่าง
แมงปองอ้อยแมงอะไร
เอาก็มันอยู่นะแมง
บ่ได้ไปติดจักจั่นบ่
แมงจักจั่นก็ติดเมื่อวานนี่ก็ไปขาย
เออ
ได้เท่าไรอันสาวนางแต่ละมื้อนี่
ขายเป็นทงทงสิบพัน ได้อยู่บ่สามสิบแต่ละมื้อคันไปหากันเนาะ
อ๋อบ่ได้ไปติดจักจั่นขายเนาะอยู่พี่เนาะ
แต่ซำนี้
แหย่ไข่มดแดงได้บ่ได้ไปแหย่บ่ช่วงนี้ไข่มดแดงใหญ่เด้
ไปแหย่คือกันเฮาก็เมื่อวานนี่บอก แม่ไปขาย
ขายนี่ไปขายอยู่ในกลางบ้านบ่หรือว่ามีตลาด
เมื่อวานนี่ไปขายให้ตาก่อน
โอ้เอาไปขายตะก้อน
ได้เท่าไรไปขายให้ตะก้อนนะ
ไปขายประตูก้อน
ขายได้แสน อืม
ได้แสนหนึ่งผู้
แม่น
อ๋อ
อ๋อ
ได้หลายอะลิฉะเนาะ
โดย
อ๋อ ผู้บ่าวก้อนซื้อไข่มดแดงซอย
แล้วหา แล้วให้ค่าไปสาวพันแล้วอ่ะ
โอ้ขาไปหาแล้ว
ขามาเราบ่ได้ให้บ่
บ่
ให้แต่ขาไปมันขามาบ่ให้สิ
แม่น
เราจะให้ผู้สาวไปหาเนาะ
แม่นแม่น
ว่าว่าชื่อไข่หมูแดงแล้วก็จ้างไปอีกบัดขามารถ
แม่นแม่น
เราบ่จ้างมาครับ
โดย
ได้บ่าวน้อมมาส่งเนาะ
แม่นบ่าวน้อมแล้วมาส่ง
มาส่งสาวนาง ผู้ทุกก้อนคันเห็นคันเอาอะไรเว้าคันมักเราจะเอาโดได้
แม่นเราใจฮ้อน
เราแฮงบ่มีผู้หนึ่งเข้าเราเว้า
อืม เรา
แม่น
บ่มีผู้เฮ็ดกินอีก
คือได้ยินว่าเราว่าสิเอาเจ้าอยู่นำบ่มื้อนั้น
แม่นแต่ข่อย
แต่เจ้าตัดสินใจแนวใด
แต่ข่อยว่าเมื่อเบิ่งก่อนเมื่อเบิ่งทางพ่อแม่ก่อน
อืม
ซี่นะ
บ่แม่นเจ้านี่บ่อันไปหาชุดนั้นนะเอาต้มไก่ไปให้เรากินกับบ่านอมนี่
คันสมมุติ
แม่น
ว่าธรรมดาเนาะต้มไก่ไปให้ผู้ตุก้อนบ่ได้ไปกินตะกี้นะไอ้ลาวเอ้ยเป็นธรรมดาเด้
โดยแม่นแล้ว แบบคนหูจักกันแล้วก็ต้มให้ไปกิน
โอ้ไก่ก็ไก่เจ้าเองบ่
เอาไก่ตี เอาไก่ตีแล้วนี่บ่
แค่แค่นี้แหละ
ไก่ก็ไก่เจ้าเองเนาะ
แม่น
ต้มให้อีก
โอ้ต้มไปสู่กินอีก
พากันกินอยู่พุ่นเนาะ
เอาไปให้กินอีก
สุดยอดสุดยอด
อ๋อโธ่
เอาไปกินผสมอยู่พุ่นกินนำกันแบบคนรู้จักกันประมาณนี้นะ
ไปกินซุ่มกัน
โอ้
แม่น
ตอนนี้นะเจ้าน่ะบ่ได้มีคนมาลมมาคุยเนาะบ่ได้มีผู้บ่าวใน
บ่บ่มีเนาะบ่มีโสด
บ่ได้มีคนในใจเนาะ
แต่ละมื้อก็มีแต่นอนตอนแรกหันนอนเจ็ดโมงแล้วก็นอนพากันลุกนอนโตลุกแล้วก็นอน
บ่ได้มีผู้บ่าวทักมาจีบมาคุยเลย
บ่บ่มี
อยากมีอยู่บ่
อยากมีอยู่แต่บ่มีเนาะ
โอ้
เพราะว่าเฮาขี้ร้ายเขาหับบ่ได้หั้นนะ
โดยโดยเราก็อยากมีอยู่บ่าวคำไผแต่ว่าบ่มีเราว่า
โดย
เป็นหยังคือว่าบ่มีผู้บ่าวเพิ่นหลายอยู่เนาะ
เขาสิติว่าเราทุกข์ยากแล้วก็
บ่มี
ตีเป็นห้างเป็นหมายนี่บ่
แนวใด เป็นแม่ฮ้างอยู่บ่หรือว่าแนวใด
โดย
เป็นผู้สาวบ้านๆแล้วเขาบ่มักบ่
ฉันบอก
เป็นห้างเป็นหมายบ่น่าจะตีนะ
ข้อยอยู่ซื่อๆแบบข้อยบ่ได้ไปบุญเนาะแล้วก็บ่ได้บ่ได้กินหยังเลยแบบของเขาวัยรุ่นเขามักหั้นน่ะบ่ได้กินอยู่ซื่อๆหั้นน่ะ
อืม โอ้ บ่ได้กินคือวัยรุ่นเขา
แม่นแล้วก็ก็เลยเขาบ่มัก
อืมเหล้ายาปลาปิ้งก็บ่ได้กิน
ไปนำเขาบ่ได้
เขากินแต่ข้าวอย่างเดียวกับ
อ๋อ
เขาวัยรุ่นหาแบบทันสมัยเห็นบ่เขาค่ะ
เขาเลยบ่มักคนแบบ
ต้มนั่นน่ะต้มเท่านี้เนาะ คนแบบธรรมชาติ
ซื่อๆบ่จักเนาะ
เขาบ่มักคนซื่อๆเขามักแบบคนไปได้เลย
คนบ้านๆเขาบ่มัก โดยเขามักแบบไฮโซไฮโซเนี่ยบ่จักเนาะ
แม่นแม่น
แบบเข้าสังคมเนาะ
แม่น
เข้าผับเข้าบาร์จังซี่ถ้าจัง
เขาสังคม
แม่นแม่น
ซี่ยิ้มยับยิ้มยับยิ้มยับจังซี่พวกวัยรุ่นเนาะ
แม่นเขามันมักแนวนั้นเนาะ
แม่น มักแนวนั้นเขา เฮาบ่
แต่เจ้าบ่เคยไปแบบนั้นเนาะ
บ่เคย
โอ้
บางนั้นอยู่ไกลหันไปอยู่บุญอยู่ไกลหันคันแบบคันไปแบบพุ่นอยู่พุ่นแล้วบ่ไปมันไกลโพด
โดย
แถวนี้ก็ไปอยู่
คันไปนี่เฮ็ดจังได๋ไปนี่เอารถไถบ่ไป
ขี่รถขี่รถกลางบ้านพุ่นใดจ้างรถเขา
จ้างรถเขาเจ้าไป
แม่น จ้างอะ
คือแม่เพิ่นไปตลาดนี่ได้เฮ็ดจังได๋ไป
คือแม่ไปตลาดแล้วแม่ก็จ้างรถเขา
มันบ่ได้มีรถจักรบ่นี่
มีอยู่รถจักรแต่อ้ายคันเดียวอ้ายถือไปคันนั้นก็เพแหละ
โอ้อ้ายขี่ไปบ่
แม่นอ้ายขี่ไปกลางบ้าน
อืม
ก็เลยยังบ่มีผู้บ่าวมาลมตอนนี้เนาะ
บ่มี
ถือว่ายังโสดแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้หังบ่มี
สาวเขียวเพิ่นก็เป็นแนวนั้นเนาะสาวขี้ไฟหั่นน่ะ
สาวที่โดดเดี่ยวอยู่ผู้เดียวแหละ อยู่กับลูกอยู่กับพ่อแม่นั่นแหละประมาณนี้แหละ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่า ผู้ใดแบบว่าอยากเว้าอยากคุยเนาะ สนอกสนใจเพิ่นให้กำลังใจเพิ่น
โดย
ก็ แอดเข้าไปก่อนโลดคันว่าใจฮ้อนก็หรือว่าอยากแอด
ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อโสดเด้อ
โสดนั่นเด้
โสดอีกแล้ว
โสดเรื่อยๆเท่สาวนาง
โสดแล้วเนาะบ่มี
อืมสิพาไปขุดกระปูบ่ผู้บ่าวนะ
คันผู้บ่าวมานะ
อ่าไปไปขุดหยังก็ขุดแล้วเนาะมีเลยเนาะ
แม่น
อืม
อ่า อ่างัดหน่อไม้ก็ไปเลยเนาะ
แม่น
อืมงัดทางงัดพุ่นแหละก้อนหน่อไม้เพิ่นก็ไป
แม่นตอนนั้นเฮาก็แต่งได้เพลงเฮาก็ไปหา
แง่ไข่หมูแดงก็
แต่งเพลงหยัง
ไปแหละ
เพลงคืออ้ายลำมันแหละ
แม่น
รำเป็นบ่จัน
ลำบ่เป็นแต่เขาแต่งให้เนาะตอนนั้น
อ้าว อ๋อ
เอาไป
เห็นชาวนางร้องเพลงอยู่นะ โซเด้อเชียวนะประมาณนี้นะ
โอ้
โดยโดย
อาโชดอาเฉียบนะบ่
ตอนนั้นหันอันนั้นอาชีพค่อยล่ะอาชีพอาชีพอ่ะ
เออว้าวเด้อว่ะ อื
พอได้อยู่นี่ค่ะ
ม
อืม
เตรียมตัวเตรียมตัวสีไปไปค่ะ
อืมอาชีพเจ้าว่านี่
อันนี้นะ แม่นอาชีพค่อย
อืม เพราะว่าคอยได้ยินแต่แบบนี้
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยอยู่ตรงไหนตรงมาเนาะ
แม่น
ลมเย็นวอยๆเนาะ
ลมเย็น
มื้อนี้ไอ้ลาว สิพาสาวนางชวนสาวนางลงไป งมปลาในหนองบ่ ข่อยสิจะได้เห็นเป็นบุญตาได้นี่
บ่ <laughs> ว่าแล้วก็เราสิลงนำ
เอาก็ลงน้ำได้อยู่
เราบ่มีปัญหาเราน่ะ
ขอย่านปิงในสาวนางเขาว่าตรงๆบ่มีบ่
บ่มีปิงบ่มี ปิงหันยานอ้าย
เอ้าบาดนี้
อ้าวว่าไปละบาดนี่
แยงได้เสียแยงดึงเอา
อืมก็มีอยู่แยงก็มีอยู่
ขอย่านปิงได้ข่อยนะ เป็นผู้ชายอยู่หักย่านปิง
ป้ายอมเลยเนาะ
<laughs> เนี่ย เอาเนี่ยมันกินเลือดดิสาเหตุได้บ่ย่านน่ะเอ
เขาก็ยอมเลย
อ
มีบ่สาวนางปิงอะ
บ่มี
บ่มี
ปิงหันบ่มี
บ่มีบ่มีหน่อยมาจัก
นี่คำนี่ผู้นี้ลงแล้วแล้วเคยลงแล้วบ่มีปิง
บ่ย่านบ่มีหน่อยที่แถวนี้มันมีแต่น้ำคำครับ
แม่น
บ่เคยมีมันก็มีอยู่น้ำคำแต่มันบ่มีดูน้องเราบ่เคยเห็นนั่นแหละ
บ่น้ำคำ
อื
หาลงไป
ม